งานเยอะ
นี่ฮะอันนี้ก็คือผ่าน น้ำท่วมนะฮะกำลังเข้าไปใน บ้านชุมชนนะฮะบ้านของ คนที่จะไปคุยด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะดูริม นี่เป็นชัสซีรถไฟนะครับ
รถไฟเก่า
รถไฟเก่าใช่ไหมครับ
ซากรถไฟเก่า
สร้างรถไฟเก่านะฮะนี่นะฮะ
ถนนเชื้อเพลิง
ถนนเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ โชเฟอร์ว่าเป็นถนนเชื้อเพลิงนี่สร้างรถไฟเก่า
ไป
นะฮะ ก็ ทำให้เห็นถึงความลึกลับซับซ้อนของคนที่เราจะมาคุยด้วยนะครับ
ศูนย์ห้าสิบห้า
อยู่กับอยู่กับศูนย์ห้าสิบห้านะครับ
เตชวนิช
เตชวนิชนะ
เตชะสัมพันธ์
แต่แต่สัมพันธ์ เป็นเอ่อเอ่อ ศูนย์ห้าสิบห้าเตชะสัมพันธ์นะครับอันนี้ ศูนย์ร่วมพัฒนารถรถบรรทุกจอดเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ศูนย์ร่วมพัฒนาเชื้อเพลิงสอง
สอง
ถ่ายป้ายเลย
ครับครับ ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะฮะโอเค ครับมา
โอเคครับเนี่ย
อ๋อครับ โอ้ตรงนี้นะครับ